สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ กับผม AKA เมามาโมนะครับ status กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นวันศุกร์ที่ 18 นะครับผม เดือน 3 2565 นะครับผม แต่ก็อาจจะอัพคลิปประมาณสัก วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่ามันก็มีค่าเท่ากันนะครับผมเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นั้นตลาดปิดนะครับผม ในวันนี้นะครับผมเซ็ตย่อลงมาที่ 3.25 นะครับผมยืนอยู่บริเวณ 1,678.51 นะครับผมวันนี้ติดลบ 0.19% นะครับผมสำหรับเซ็ต ตอนนี้เราอยู่ที่หุ้นLH นะครับผม Land and House นั่นเองนะครับ นานมาแล้วฮะเราเคยคุย มาพูดคุย Land กับ Land and House แล้วครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ฮะได้โอกาสกลับมาอัปเดตนะครับผมสำหรับ Land and House นะLand and House นะครับผม คือจากที่มองดูนะครับ เขามี pattern ประมาณนี้นะ Land and House น่าจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Land and House นะครับ นี่คือ pattern นะครับ pattern สามเหลี่ยมนะครับผม ที่มองคร่าวๆแล้วก็พอที่จะมองเห็นนะครับผม นะ การที่ pattern สามเหลี่ยมนี้เขาสามารถเบรกขึ้นไปได้นั้น ก็แสดงว่า pattern นี้นะครับผม มันคือรูปแบบของ pattern ที่เป็น bullish นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองนับคร่าวๆดูนะครับผม อันนี้คือ A ผมให้ B อยู่นี่ C D E เดี๋ยวลองมาจัดดูนะครับ อันนี้คือเราพูดย้อนไป ตอนสมัยก่อนของเขานะครับผม ก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมา อันนี้คือยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม A B C D E ถ้า E อยู่ ขอบล่างนะครับ ขอบไหนฮะ ราคามันก็จะเบรกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ก็ทำให้เรา สามารถพอที่จะเห็นทิศทางของหุ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับ Land and House แต่ปัจจุบันนะครับผม หลังจากที่เขาเบรกขึ้นมานะครับผม Land and House ฮะ นะครับผม แพทเทิร์นสามเหลี่ยมตรงนี้คือจบไปแล้ว นะ ต่อไป ผม เห็นคลื่นตัวนี้ฮะ นี่คือคลื่น1ครับผม ตรงนี้คือ2 3อยู่นี่เลยนะครับ Land and House เพิ่งจบคลื่น4มานะครับผม หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเขาจบคลื่น4มา แสดงว่า หุ้นกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปทำเป็นคลื่น5นะครับผม คือระหว่างคลื่น2ไป3มันก็จะมี คลื่น1 2 3 4 5นะครับผม จาก ตรงนี้ขึ้นมา ก็จะเป็น1 2 3 4 5นะครับผม เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ที่สำคัญก็คือคลื่น3นะครับผม ต้องเป็นคลื่นที่ยาวที่สุด หรืออย่างน้อยก็ไม่ควรที่จะสั้นที่สุดนะครับผมคลื่น3นะ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี่ก็คือ มันจบคลื่น4ไปแล้วนะครับผม สำหรับ Land and House แล้วตอนนี้หุ้นมันกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปทำคลื่น5นะครับ เดี๋ยวขอจัดระเบียบสักหน่อย แล้วถามว่าคลื่น5จะไปจบบริเวณไหน นี่คือคำถาม ถ้า เรารู้แล้วว่าคลื่น4ของเขาจบแล้วนะครับผมจบบริเวณนี้ แล้วเขากำลังที่จะทำ ขึ้นไปทำคลื่น5เราก็สามารถที่จะคาดคะเนได้นะครับผม สำหรับ Land and House นะครับ คลื่น2นี่จบตรงนี้นะครับผม ให้คลื่น3จบตรงนี้ คลื่น4ต่ำสุดไปเลยนะครับผมตรงนี้ ถอยกราฟออกมานะครับผม ที่สำคัญนะครับ คลื่น5นะ เขาก็ต้อง อยู่สูงกว่าคลื่น3อยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขานะครับผม เพราะฉะนั้นฮะ ผมให้แนวต้านแรก อยู่ที่ 78.6% นะครับ ราคาหุ้นก็อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยไปปรับราคาอีกทีหนึ่ง แนวต้านที่2ครับ ให้อยู่บริเวณ 100% นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 บาท 20 ตังค์นะ แนวต้านแรกนะครับผม แนวต้านที่2นะครับ ก็ให้ราคาอยู่ที่ 10 บาท 50 ตังค์นะครับผม เนี่ย ราคาอาจจะมองไม่เห็นนิดหน่อยนะครับผม เขาต้องขึ้นไปทำคลื่น5แน่ๆนะครับผม ถ้าคลื่น4จบอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับLand and House นะครับผม ตัวนี้ก็ ให้แนวต้านไว้ที่2ราคานะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เราเห็นแนวต้านแล้ว เอานี้ออก เอาฟีโบนี้ออก แต่ระหว่างที่เขาเดินทางขึ้นไปนะครับผม มันก็จะมีคลื่นย่อยอีก5คลื่นนะครับ 1 2 3 4 ก่อนที่จะ5นะครับผม มันก็จะมีการเดินทางแบบนี้นะครับผม สำหรับ ไซเคิลของหุ้นนะครับผม นะ เราก็คาดคะเนไว้ว่า คลื่น5จะมาจบอยู่บริเวณนี้นะครับผม 2แนวต้านนี้นะครับ นะครับผม จากราคาหุ้น Land and House นะครับผมที่ เฮ้ย ผมก็ แต่ยากไปนะขออภัยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะให้ขึ้นห้ามบริเวณนี้นะครับผมให้แนวต้าน2ราคาอยู่ที่10บาท20ตังค์แล้วก็10บาท50ตังค์นะครับผมตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่9บาท55ตังค์ นะครับสำหรับคน เล่นสั้น อย่างผมยอมรับว่าผมเป็นคนเล่นสั้นนะครับผม ก็ถือว่า ส่วนต่างประมาณนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจอยู่นะครับผม นะครับ ส่วน RSI นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ บริเวณ 56.04 คือแบบโอดีงามเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะครับ ดู MACD นะครับผมนะดูตรงเมาส์ผมนะ MACD เนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยกำลังจะตัดขึ้นแล้วนะครับผม กำลังจะตัดขึ้นแล้วนะครับ ผมว่าวันจันทร์ถ้าตลาดเป็นใจสักหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้ RSI ก็ 56.04 นะครับ MACD ก็กำลังจะตัด ขึ้นเส้น Signal Line ด้วยนะครับผมนะ ก็มองว่า สวยเหมือนกันนะครับสำหรับ Land and House แต่เขาจะไม่ได้ขึ้น อย่างเดียวนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ในคลื่นใหญ่คลื่นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคลื่นย่อยอยู่เขาก็อาจจะขึ้นไปแล้วก็ย่อขึ้นไปแล้วก็ย่อ นะครับผม ทั้งหมดก็ต้องมีสัก5คลื่นนะครับผม นะก่อนที่เขาจะเดินทางขึ้นมา มันจะต้องมี5คลื่นเล็กนะครับผมก่อนที่เขาจะเดินทางขึ้นมา5คลื่นใหญ่บริเวณนี้ นะครับสำหรับ Land and House นะ สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอและพูดคุยอยู่ตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนั้นมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่ามีความคิดเห็นที่แปลกใหม่นะครับผม ก็สามารถมาแชร์ความคิด มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับผม กับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ก็ต้องกราบขอวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวีดัส สวัสดี ครับ